ลุคล่าสุดสุนารีโสดและฮอตค่ะ นุ่งสั้นเดินสวยๆ ทำหนุ่มฝรั่งมองเหลียวหลังค่ะ สดและแซ่บเอาคะแนนเต็ม สิบ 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 ไปเลยล่ะค่ะ สำหรับสุนารีราชสีมา ศิลปินลูกทุ่งตัวแม่ในวัย ห้าสิบห้า ปีที่เพิ่งประกาศเคลียร์สถานะหัวใจกันแบบชัดๆ clean clean พร้อม move on หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แถมล่าสุดเจ้าตัวยังได้เผยช็อตเด็ดการันตีความฮอตอีกค่ะ ให้แฟนๆได้ติดตามผ่านทาง อินสตาแกรม ต้องร้องอุทานว้าว ในการโพสต์คลิปวิดีโอขณะเดินเล่นชมวิวสวยงามในเลคพาเลทพร้อมกับก๊วนแก๊งเพื่อนซี้ ซึ่งดูก็รู้ว่าเหมือนออร่าความสดใสบวกกับหุ่นเสียบแซบเวอร์ในชุดนุ่งสั้นของสุนารี จะถูกอกถูกใจบรรดาหนุ่มๆ หล่อตาน้ำข้าวทั้งรุ่นเล็กและรุ่นใหญ่เป็นหนักมากค่ะ ถึงขั้นทำให้บางคนต้องมองเหลียวหลังแทบไม่อยากจะละสายตากันเลยทีเดียวค่ะ หลังจากคลิปวิดีโอถูกเผยแชร์ออกไป นอกจากนั้นก็ยังมีแฟนๆเข้ามากดไลค์กดเลิฟกันอย่างล้นหลามกันเลยทีเดียวค่ะ